สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้เรามาพบกันในรายวิชาศิลปะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนพื้นฐานกันก่อน ว่าศิลปะมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มีรูปแบบแบบใดบ้างนะครับ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างก่อน รูปร่างกับรูปทรงนะครับผม รูปร่างกับรูปทรงต่างกันยังไง ดูอันแรกนะครับ รูปร่างนะครับ รูปร่าง อันแรกเขาบอกรูปร่าง รูปร่างคือรูปแบนๆ รูปที่แบนๆเลยนะ เขาบอกรูปที่แบนๆเลย มี2มิติ มีความกว้างความยาว ไม่มีความหนา เกิดจากเส้นรอบนอกที่แสดงพื้นที่ขอบเขตรูปต่างๆ เช่นรูปวงกลม รูปสามเหลี่ยม รูปอิสระ อันนี้คือรูปร่างนะครับ รูปร่างเน้นไว้เลยว่ามีแค่เพียง2มิติเท่านั้น คือเห็นแค่ความกว้างกับความยาว ต่อไปนะครับ ดูในเรื่องของรูปทรง รูปทรงเขาบอกว่า รูปทรงเป็นรูป3มิติ แสดงความกว้างความยาว ยังมีความลึกหรือความหนานูนด้วย เช่น รูปทรงกลม รูปสามเหลี่ยม รูปทรงกระบอก เป็นต้น ให้ความรู้สึกมีปริมาตร มีความหนาแน่น ถ้าจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าครูเอากระดาษ A4 มา1แผ่น เราจะเห็นว่ามันจะมีแค่ความกว้างกับความยาวเท่านั้น แต่ถ้าในเมื่อครูเอา A4 มาสัก 50 แผ่น วางทับซ้อนกัน เราจะเห็นความหนาของกระดาษ A4 เพิ่มมากขึ้น ถูกไหมครับ ไอ้ความหนาตัวนั้นนะที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันเขาเรียกว่ารูปทรง หรือรูป3มิตินั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูรูปตัวอย่างมั่ง จะได้เข้าใจง่ายมากขึ้น อันนี้นะครับคือรูปทรงกับรูปร่างตัวอย่าง รูปร่างจะอยู่ด้านบน สังเกตว่ารูปร่างนะครับ จะเป็นแค่ลักษณะแบนๆ สี่เหลี่ยมก็มีแค่ด้านกว้างด้านยาว หรือถ้าเป็นรูปม้าดูที่รูปม้า ถ้าเป็นรูปร่างมันจะเป็นแค่เส้นรอบนอกของ ตัวสิ่งของของตัววัตถุนั้นๆ รูปเป็ดก็เหมือนกัน เราจะเห็นแค่เส้นรอบนอก หรือเรียกง่ายๆ คือเหมือนคล้ายๆเงาของมัน เราจะไม่เห็นรายละเอียดว่าตรงไหนเป็นตาตรงไหนเป็นปีก อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นรูปทรง เราจะสังเกตว่ารูปทรงเราจะเห็นว่ามันจะมีความนูน ในการวาด 2 มิติให้เป็น 3 มิติเนี่ย อย่างเช่นภาพแรกเนี่ย เราใช้สีหรือใช้ดินสอหรือใช้อะไรก็ได้แรงเงา ให้มันมีเงาขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นรูปทรงขึ้นมา อย่างรูปสามเหลี่ยมพีระมิด ถ้าเป็นรูปร่างก็จะเป็นสามเหลี่ยมธรรมดา แต่ถ้าเป็น สามเหลี่ยมที่เป็นรูปทรง มันจะเป็นรูปคล้ายๆพีระมิด คือมันจะมีความหนา ออกมาด้วย อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างรูปร่างรูปทรงนะครับ สรุปคือรูปร่างมี 2 มิติ เห็นแค่ด้านกว้างกับด้านยาว ถ้ารูปทรงจะมี 3 มิติ คือเห็นด้านกว้างด้านยาว และส่วนที่เพิ่มมาอีกอันหนึ่งก็คือ ด้านความหนาของมันนั่นเอง ต่อไปนะครับ รูปเรขาคณิต รูปเรขาคณิตอันนี้ เขาบอกว่ารูปเรขาคณิตเป็นรูปที่ มีความแน่นอน มีมาตรฐาน สามารถวัดหรือคำนวณได้ เกิดจากการสร้างของมนุษย์ เช่น สี่เหลี่ยม วงกลม วงรี นอกจากนี้ยังรวมถึงรูปทรงของสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์คิดค้นขึ้น เช่น รถยนต์ เครื่องจักรกล เครื่องบิน สิ่งของใช้ต่างๆ จัดเป็นเรขาคณิตทั้งหมด ที่ให้โครงสร้างพื้นฐานเป็นรูปต่างๆ ดังนั้นการสร้างรูปอื่นๆ ควรศึกษารูปเรขาคณิตให้เข้าใจถ่องแท้เสียก่อน ก็คือส่วนใหญ่ที่เราจะวาดรูปอะไรสักหนึ่งรูป เราจะมีพื้นฐานมาจากเรขาคณิตมาก่อน เดี๋ยวถ้าในชั้นที่โตๆขึ้นในระดับมัธยมเดี๋ยวเราค่อยได้เรียนกันอีกทีหนึ่ง อย่างเช่นวาดหน้าคนอย่างเงี้ย เราก็จะสร้างจากวงกลม สร้างจากสี่เหลี่ยม หรือวาดนกวาดอะไรก็แล้วแต่เราสามารถเอาทรงเรขาคณิตที่เป็นวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมห้าเหลี่ยมเนี่ย มา ใช้เป็นพื้นฐานเป็นเค้าโครงร่างก่อนที่จะวาดภาพจริงออกมา อันนี้คือรูปเรขาคณิตนะ เรขาคณิตก็คือพวกรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม อาจจะครูให้ดูรูป รูปอันนี้คือรูปทรงเรขาคณิต รูปทรงเรขาคณิตคำว่ารูปทรงไม่ใช่รูปร่างเรขาคณิตนะครับ รูปทรงเรขาคณิต เพราะฉะนั้นคำว่ารูปทรงมันจะต้องมี3มิติหรือ 3D นั่นเอง ก็คือจะมีส่วนของความหนาเข้ามา ก็จะมีรูป วงกลม รูปทรงปริซึม รูปทรงมุมฉาก รูปขนมเปียกปูน รูปทรงกระบอก รูปทรงกรวยอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ามีความหนาจะเป็นรูปทรงเรขาคณิต ต่อไป อันนี้รูปทรงเรขาคณิตเหมือนกัน ต่อไปมาดู ที่ รูปทรงอินทรีย์บ้าง รูปทรงอินทรีย์เป็นยังไงรูปทรงอินทรีย์เขาบอกว่าเป็นรูปของสิ่งมีชีวิต ที่ คล้ายหรือคล้ายกับสิ่งมีชีวิตที่สามารถเจริญเติบโตและเคลื่อนไหวได้หรือเปลี่ยนแปลงรูปได้เช่น รูปของคนสัตว์พืช เป็นต้นนะ รูปอินทรีย์นะครับย้ำอีกทีหนึ่งเป็นรูปที่เป็นสิ่งมีชีวิตหรือคล้ายสิ่งมีชีวิต อันนี้คือรูปอินทรีย์ ดูรูปอินทรีย์ตัวอย่างรูปอินทรีย์นะ ง่ายๆเลยรูปอินทรีย์คือสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นอันแรกภาพเสือนี่เห็นไหม เป็นสิ่งมีชีวิต นะเป็นรูปอินทรีย์ต่อไปรูปนก รูปนกรูปนก อันนี้ก็เป็นรูปอินทรีย์เหมือนกันคือสามารถเจริญเติบโตได้หรืออาจจะเป็นรูปพวกต้นไม้พวก ต้นหญ้าพวกดอกไม้อย่างนี้จะเป็นรูปอินทรีย์ได้นะ เพราะสามารถเจริญเติบโตได้ ผ่านนะครับต่อไป รูปอิสระ ชื่อบอกอยู่แล้วอิสระอิสระคืออะไรอิสระคือยังไงก็ได้ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ตายตัวใช่ไหม เขาบอกว่ารูปอิสระเป็นรูปที่ไม่ใช่แบบเรขาคณิตเพราะเรขาคณิตจะเป็นแบบตายตัวกำหนดมาแล้วเป็นตายตัวเลยเปลี่ยนแปลงไม่ได้กำหนดมาแล้วแต่ถ้ารูปอิสระคือรูปที่ไม่กำหนด เขาบอกว่าเป็นรูปที่ไม่ใช่รูปเรขาคณิตหรือแบบอินทรีย์แต่เกิดขึ้นอย่างอิสระเขาเลยใช้ชื่อว่ารูปอิสระไม่มีโครงสร้างที่แน่นอนเป็นไปตามอิทธิพลและการกระทำจากสิ่งแวดล้อมเช่น รูปก้อนเมฆ ไหมก้อนเมฆแต่ละก้อนจะไม่เหมือนกันถ้าเราสังเกตดูก้อนหินแต่ละก้อนไม่เหมือนกัน ควันเวลาเราเผาไฟจุดไฟจุดเทียนอะไรแล้วแต่จุดธูปมีควันอย่างเงี้ยควันที่ออกมาจะไม่เหมือนกัน ซึ่งมี ความรู้สึก ว่าเคลื่อนไหวมีพลัง ขัดแย้งกับรูปเรขาคณิตนะเขาบอกว่ารูปเรขาคณิต จะเป็นรูปที่ กำหนดตายตัว ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้คือบล็อกไหนบล็อกนั้นสามเหลี่ยมก็คือสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมเป็นวงกลมไม่ได้แต่ถ้ารูปทรงอิสระ เราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ตลอดเวลา เขาบอกว่า รูปอิสระอาจจะเกิดจากรูปเรขาคณิตหรือรูปทรงอินทรีย์ที่ถูกกระทำถ้าอันนี้ได้นะถ้าเป็นเรขาคณิตหรือรูปอินทรีย์ที่ถูกกระทำนะ จนมีรูปลักษณะเปลี่ยนไปจากเดิมจนไม่เหลือสภาพ คือยังไงเปลี่ยนไปจากเดิมจนไม่เหลือสภาพนะ ตัวอย่างอย่างเช่น รถยนต์ที่ถูกชนยับทั้งคัน เขาบอกรถยนต์ที่ถูกชนยับทั้งคันเลย เครื่องบินตก มันไม่คงรูปเดิมเห็นไหมเครื่องบินตกมันจะยับยุยี่อะไรอย่างนี้ไปตอไม้ที่ถูกเผาทำลายซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยอย่างเสือที่ครูให้ดูเมื่อกี้ ถ้าเป็นเสือธรรมดาจะเป็นรูปของอินทรีย์แต่ถ้าเป็นเสือที่ เสียชีวิตแล้วตายแล้ว เริ่มเกิดการเน่าเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพจากเดิม อันนี้เขาเรียกว่า รูปอิสระ จะกลายเป็นรูปอิสระทันทีนะ หรือที่บอกเมื่อกี้อย่างเช่น กล่องก็ได้สมมุติกล่องลังนมที่เราอยู่ในโรงเรียนเนี่ยกล่องลังนม ถ้าเป็นกล่องธรรมดาเป็นปกติกล่องทั่วไปมันก็จะกลายเป็นรูปทรงของสี่เหลี่ยมถูกไหม แต่ถ้าเกิดสมมติ ครูเอา มือไปทุบเอาอะไรไปทุบมันให้บุบให้แบนให้บี้ให้ผิดร่างไปจากเดิม จะกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นรูปทรงอะไรรูปทรงอิสระนะ เพราะมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ ต่อไปมาดูรูปของรูปทรงอิสระเป็นยังไง รูปของรูปทรงอิสระ อันนี้คือเส้นอิสระเราสามารถวาดได้ตามใจชอบ อย่างเช่นปลาอย่างนี้นะเราอย่าไปมองว่าปลาตัวนี้กลายเป็นรูปทรงอินทรีย์รูปอินทรีย์อะไรไม่ใช่นะ เพราะว่าเราจะมีลายเส้นด้านในสังเกตดูเราจะเห็นลายเส้นด้านในซึ่งปลาจริงๆมันจะมีแบบนี้ไหมปลาจริงมันจะไม่มีแบบนี้นะครับอันนี้เขาใช้เส้นอะไรก็ได้เส้นตามใจของเขาเลยจะเป็นเส้นขดเส้นโค้งเส้นเฉียงเส้นหยักหรือเส้นอะไรก็ได้มาประกอบข้างในตัวปลา มันเลยกลายเป็น ภาพนี้เลยกลายเป็นรูปอิสระนะ โอเคนะครับ อ้าวคราวนี้อันนี้ก็มีอยู่เท่านี้ ในคราวนี้ที่เรียนนะที่ครูส่งคลิปไปมีอยู่เท่านี้แล้วเดี๋ยวให้นักเรียนเอาคลิปที่ครู ส่งให้เนี่ยที่ครูทำขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวกับรูปร่างรูปทรง รูปเรขาคณิต รูปอินทรีย์ เส้นอิสระ อะไรพวกนี้นะเอามาตอบในใบงานที่ครูจะให้ไป นะครับผม แล้วเดี๋ยวมีอะไรสงสัยสามารถถามครูได้ตลอดเวลาในไลน์กลุ่มผู้ปกครองเลยนะครับ โอเคสำหรับสัปดาห์นี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ